สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ 14 พฤษภาคม 2564 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,549.48 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 1.35 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.09% มูลค่าการซื้อขายนะครับ 97,000 ล้านบาทโดยประมาณ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการแกว่งตัวผันผวนนะครับ เพราะว่าตอนช่วงเช้าเนี่ยเปิดตลาดมาปุ๊บนะครับดัชนีก็มีการดีดตัวกันขึ้นไปเลยนะครับ ก็คือ ฟื้นตัวกันขึ้นมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยเพียงช่วงระยะเวลาเพียงครู่เดียวนะครับทางด้านของดัชนีก็เจอแรงขายกันออกมานะครับ แล้วก็กดดันให้ SET Index นั้นมีการไหลลงมานะครับ แล้วก็ลงมาอยู่ในแดนลบด้วยนะครับ บางช่วงนี้ก็ติดลบไปเกือบ 10 จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวกันขึ้นมานะครับ ลดช่วงลบกันไปนะครับ แล้วก็พอเข้าสู่ช่วงบ่ายเองเนี่ยก็ ประคองตัวกันได้นะครับ สุดท้ายก็เลยปิดบวกขึ้นมาได้เล็กน้อย โดยในวันนี้นะครับ ตอนช่วงเช้าเองทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีการออกมาตรการในการที่จะช่วยลูกหนี้รายย่อยนะครับ ซึ่งก็ จะมีการเริ่มในส่วนของมาตรการตรงนี้เนี่ยวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ ส่วนทางด้านของกระทรวงคมนาคมนะครับ โดยทางด้านของท่านรัฐมนตรีนะก็มีการสั่งการนะครับให้เตรียมความพร้อมนะครับให้กับทางด้านของสนามบินรองรับนะครับ เรื่องของการเปิดประเทศนะครับในช่วงของไตรมาส 4 ปี 64 นี้นั่นเองนะครับผมซึ่งหลายประเทศนะครับในยุโรปเองตอนนี้ก็ เริ่มนะครับที่ จะมีการผ่อนผันนะครับทางด้านของนักลงทุนนักท่องเที่ยวคนไหนนะครับที่ มีการเดินทางเข้าไปแต่ว่ามีการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกักตัวนะครับผมก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีขึ้น ซึ่งบ้านเราเองเนี่ยก็มีความ ก็จะมีการเตรียมพร้อมนะครับในการที่จะเปิดประเทศใน ช่วงของปลายปีนี้นั่นเอง ส่วนทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้นะครับก็ค่อนข้างจะเขียวสดใสนะครับมีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้นะครับก็ได้แรงหนุนมาจากทางด้านของจีนนั้นมีการรายงานนะครับว่าทางด้านของ FDI นะครับหรือว่าการลงทุนนะครับในจีนของชาวต่างชาตินี้นะครับก็ช่วง 4 เดือนแรกของปีนี้เนี่ยพุ่งสูงกว่า 40% ด้วยกันนะครับก็เป็นการสะท้อนว่า นักลงทุนนะครับก็มีการเชื่อมั่นนะครับใน เศรษฐกิจนะที่จะฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่งของจีนนั่นเอง โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกลุ่มของใช้ส่วนบุคคลและเวชภัณฑ์ การแพทย์ วัสดุก่อสร้างแล้วก็รับเหมาก่อสร้าง ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงนะครับก็คือกลุ่มเหล็ก การเงิน ยานยนต์และก็กลุ่มสื่อบันเทิง โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับก็มีทางด้านของ STGT นะครับวันนี้บวกขึ้นมา 4.40% ด้วยกันนะครับก็หลังจากที่ งบไตรมาส 1 ปี 64 ที่ประกาศออกมานั้นโตแรงกว่า 22 เท่าเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ แนวโน้มกำไรในปีนี้ยังคงดีอยู่ยังคงเติบโตได้แรงอยู่นะครับถึงแม้ว่าแนวโน้มเรื่องของตัว ถุงมือยางนั้นราคาอาจจะมีโอกาสที่จะปรับลงได้หลังจากนี้นะครับเพราะว่า เรื่องของการแพร่ระบาดเองก็น่าจะ มีการควบคุมกันได้นะครับแต่ว่าแนวโน้มนะครับธุรกิจเองเนี่ยก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับแล้วก็ตัว dividend yield นี่ก็ถือว่าสูงมากนะครับแล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยก็สูงถึงกว่า 13% ด้วยกันก็เลยเป็นเหตุผลให้ราคาหุ้น STGT วันนี้ก็ปรับขึ้นไปได้แรง ส่วนทางด้านของ TOA ครับวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาถึง 9.85% ก็มีการรายงานกำไรไตรมาส 1 ปี 64 นะครับโตถึง 36% Q on Q นะครับแล้วก็ยังโตอีก 59% Year on Year ด้วยนะครับซึ่งก็ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยก็มาจากตลาดทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยทางด้านของ TOA เองกำไรจะเติบโตได้โดดเด่น ส่วนทางด้านของหุ้นในกลุ่มการแพทย์นะครับวันนี้ก็มี วิภานะครับบวกขึ้นมาถึง 9.74% CMR บวกขึ้นมา 7.88% CHG บวกขึ้นมา 8.55% นะครับเพราะว่าทางด้านของอย.นั้นมีการรับรองนะครับแล้วก็ขึ้นทะเบียนวัคซีนโควิด -19 ของโมเดอร์นาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ คาดการณ์กันนะครับว่าทางด้านของโรงพยาบาลเอกชนต่างๆเองนี้นั้นจะมีการเจรจากับทางด้านของโมเดอร์นาโดยตรงเลยนะครับเพื่อที่จะขอ ให้มีการแบ่งวัคซีนนะครับให้นำเข้ามาในบ้านเรานะครับตอนช่วงของประมาณ เดือนมิถุนายนนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเร็วกว่าที่ประเมินกันเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าอาจจะนำเข้ามาตอนช่วงของเดือนตุลาคมนะครับก็เลยเป็นปัจจัยหนุนนะครับให้หุ้นในกลุ่ม โรงพยาบาลวันนี้ก็มีการปรับเพิ่มกันขึ้นมา ส่วนทางด้านของ SQ นะครับวันนี้ขึ้นไปชน ceiling นะครับบวกไป 29.70% นะครับเพราะว่างบไตรมาส 1 ปี 64 กำไรถึง 134% นะครับก็มาจากต้นทุนการดำเนินงานที่ลดลง ส่วนทางด้านของการบินไทยนะครับวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาถึง 15.32% นะครับก็เก็งกำไรกันเรื่องแผนฟื้นฟูกิจการนะครับหลังจากที่ การประชุมเจ้าหนี้นั้นมีการเลื่อนกันไปนะครับแล้วก็จะลงมติในวันที่ 19 พฤษภาคมนี้นะครับก็มีความหวังกันนะครับว่าการบินไทยเองนั้นทางด้านของรัฐบาลจะมีการเข้ามาช่วยอุ้มให้ยังคงสภาพเป็นรัฐวิสาหกิจต่อไปนะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องของการเก็งกำไรกันล้วนๆเลยนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังในส่วนของการบินไทย ส่วนทางด้านของ MCOT นะครับวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 10.64% นะครับก็ งบไตรมาส 1 ปี 64 ที่มีการประกาศกันออกมานั้นพลิกมามีกำไรนะครับ35ล้านบาทนะครับจากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าที่ขาดทุนนะครับก็ได้ แรงหนุนนะครับมาจากเรื่องของการควบคุมต้นทุน ส่วนทางด้านของ XPG นะครับวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาแรงถึง 15.56% นะครับเพราะว่าทางด้านของการประชุมคณะกรรมการบริษัทหรือว่าบอร์ดนะครับก็มีมตินะครับที่จะเพิ่มทุนนะครับก็จะเป็นการขาย หุ้นเพิ่มทุนแบบ PP นะครับที่ราคา 4 บาท 10 สตางค์นะครับแล้วก็จะมีการขายหุ้นเพิ่มทุนแบบ RO ด้วยนะครับก็คือขายกับผู้ถือหุ้นเดิมอัตรานะครับ1หุ้นเดิมต่อ2หุ้นใหม่นะครับซึ่ง ราคาใช้สิทธิ์นั้นเพียงแค่50สตางค์เท่านั้นเองนะครับผมซึ่งก็ถือว่า ต่ำกว่าราคาบนกระดานนะครับของหุ้น Xpring นะครับหรือว่า XPG ในวันนี้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้หุ้น XPG วันนี้ราคาบวกขึ้นไปถึง 15.56% ก็คืออยู่ที่ 5 บาท 20 สตางค์ ทางด้านหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็มีทางด้านของหุ้นเดินเรือนะครับ TTA ติดลบไป 8.24% RCL ติดลบไป 4.32% แล้วก็ PSL นะครับติดลบไป 2.94% นะครับก็แต่จะมี BDI นะครับเมื่อวานนี้ก็ปรับลดลงไป 2% แล้วก็หุ้นน้ำตาลนะครับก็คือ KTIS นะครับลงไป 7.89% KBS ลงไป 3.30% แล้วก็ KSL ลงไป 2.60% นะครับเพราะว่าราคาน้ำตาลนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการปรับลดลงไปนะครับประมาณ 3.7% ด้วยกัน ทางด้านของ VPO นะครับวันนี้ราคาลงหนักเลยทีเดียวนะครับก็คือติดลบไป 13.41% ด้วยกันนะครับผมซึ่ง ก็มาจากเรื่องของการประกาศงบนะครับไตรมาส 1นะครับปี 64 นี้ปรากฏว่า ยังคงขาดทุนอยู่นะครับผมก็คือ เรียกได้ว่าผิดคาดนะครับจากที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้นะครับที่คาดว่าทางด้านของผลประกอบการไตรมาส 1นะของตัว VPO นั้นจะพลิกมามีกำไรได้นั่นเองนะครับก็เลยส่งผลให้ราคาหุ้นลงไปแรงในวันนี้ ส่วนทางด้านของหุ้นเช่าซื้อลีสซิ่งนะครับหลายหุ้นนะครับวันนี้มีการปรับตัวลดลงมาก็มีทั้งไมโครนะครับติดลบไป 8.86% S11 ลงไป 5.44% อามานะติดลบ 4.3% ML ลงไป 4.44% NCAP ติดลบไป 3.42% แล้วก็สวัสด์ ติดลบไป 3.38% รวมทั้งศักด้วยนะครับศักสยามลีสซิ่งนะ ลงไป 3.33% ก็อย่างที่เรียนกันในตอนต้นนะครับว่าแบงก์ชาตินั้นมีการออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อย 4 ประเภทนะครับก็คือลูกหนี้บัตรเครดิตแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อจำนำทะเบียนรถสินเชื่อเช่าซื้อรถแล้วก็สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งก็จะเริ่มในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้นะครับก็เลยเป็นปัจจัยที่มากดดันราคาหุ้นในกลุ่มเช่าซื้อ leasing นะครับให้มีการปรับตัวลดลงมา และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ